น้องจุงวันนี้มาร่วมงานแทนพี่ๆเนาะ
ครับ
ถามถึงงานวันนี้ก่อน
งานก็มาร่วมงานแทนพี่ๆไงเออ
ใช่ก็เป็นงานที่ค่อนข้างฉุกละหุกมากครับคือก่อนคือแบบตอนเมื่อกี้ผมมาดูเดินอยู่ในห้างอยู่แล้วแบบพี่แอลโทรมา
อืม
อ่า
จุงจุงอยู่ไหนลูกอยู่ไหนลูกมีงานด่วนอะไรอย่างงี้ครับก็เลยแบบวิ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเพิ่งรู้ว่าก็เป็นงานพี่ออฟพี่กันอะไรอย่างงี้ครับก็เหมือนแบบวันนี้ก็มาเป็นตัวแทนพี่ออฟพี่กันนะครับผมก็งั้นก็ฝากทุกคนด้วยครับ
อืม
ตอนนั้นเราอยู่ที่ไหนอะจุ
ผมฝาก อะไรนะครับ
ตอนนั้นเราอยู่ที่ไหน
เดินอยู่ลาดพร้าวครับผม
อืม
อ๋อ
แล้วทำไง
อะไรนะครับ
พอเขาโทรไปบอกอย่างนั้นเราทำไง
เขาบอกว่าตอนนี้อยู่ไหนจุงตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนแล้วผมก็บอกว่าเดินอยู่เดินห้างอยู่ครับเขาบอกว่า
เออ เออ
อืม
อย่า move นะอย่า move ไปไหนนะรอมันจะมีงาน
เออ
confirm แบบเร่งด่วนมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
ก็ผมก็โอเคครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมรอแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าแจ้งมาว่ามาให้มางานที่งามวงศ์วานครับผม
อ๋อ
แล้วเรามายังไงอะ
อะไรนะครับ
เรามายังไงถึงเร็วขนาดนี้
คือตอนแรกนั่งแท็กซี่มาครับก็แต่รู้สึกว่าจะไม่ทันแล้วก็เลยแบบ
เออ
อืม
ลงจากรถแล้วก็ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์มาครับผม
เราเว้นมาเลย
ใช่ๆๆๆ
เอออย่างวันนี้มีกิจกรรมอะไรจะทำกับพวกเบบีเนาะกับ
เออพอมาถึงงานแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ
ใช่
อะ
อะไรนะครับมาถึงงานใช่ไหมครับก็ตกใจเหมือนกันครับก็เพิ่งได้รู้ว่าแบบเป็นงานแบบธีมแบบ
อืมเออเออ
pool party อะครับแบบเป็นแบบดูหนังแบบใน
อืม
อืม
ธีมแบบ
สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ
ริมสระว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ครับผมก็ บรรยากาศดีมากๆครับผม
เออ
ที่นี่แล้วก็มีแบบมีแฟนคลับเต็มไปหมดแบบทุกคนก็แบบเหมือนต้อนรับผมอย่างดีครับก็แบบ
เออ
ตอนแรกเขาก็เป็นแบบทุกคนก็เป็น baby หมดเลยอย่างงี้ครับแต่ทุกคนก็น่ารักมาก
รู้สึกยังไงเห็นบรรยากาศของ
อืม
True Cinema แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแหละไปมีแฟนคลับมีอะไรมาร่วมดูหนังด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออกับ
ครับจริงๆเป็นอะไรที่ดีมากๆครับที่แบบจะแบบมีกิจกรรมร่วมกันกับแฟนคลับแบบนี้ครับผมก็ผมรู้สึกว่าเป็นงานที่
อืม อืม
แบบเขาเรียกว่าหาได้ยากมากในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนมาแบบมาลองรับบรรยากาศที่
อืม
จริงๆเราเป็นสายดูหนังอยู่แล้วไหมคะน้องจู
นี่ดูครับมันดีจริงๆดูหนังครับเป็นคนชอบดูหนังมากๆครับผมแบบก็คือไปคนเดียวชอบไปคนเดียวแบบดูหนังคนเดียวในโรงตลอดครับ
บรรยากาศมันเปลี่ยนไปไหมถ้าเกิดการดูหนังในโรงแล้วก็การมานั่งดูหนังแบบชิลๆริมสระน้ำอะไรอย่างเงี้ยจู
มันก็น่าจะแบบเหมือนมันก็น่าจะแบบเปลี่ยนไปเยอะนะเพราะว่า
อืม
อืม
แบบดูหนังในโรงมันก็จะอีกแบบหนึ่งแต่แบบผมไม่เคยมีประสบการณ์แบบคือเขาบอกว่าที่นี่เป็นที่แรกแล้ว
อา
อืม
ก็ที่เดียวที่แบบเคยแบบเปิดโรงหนังที่แบบ
ริมน้ำ
ดูข้างๆนแบบริมสระอะไรอย่างเงี้ยครับ
สระว่าย
อา
ก็
น้องจูเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ดูริมสระเขาจะมีแบบแพยางด้วย
อืม
เราอยากจะแบบ
ใช่ครับ
feel ความรู้สึกนั้นไหมคะ
เหมือนเล่นน้ำไปด้วยดูหนังไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่คือผมก็จริงๆแล้วผมก็ตอนนี้นึกภาพไม่ออกเหมือนกันแต่แบบพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะได้มีโอกาสแบบ
ลงแพยาง
ลงแพแล้วก็ไปดูหนังกลางสระอยู่บนน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบตื่นเต้นเหมือนกันครับแต่นี่เส
โอเค
อยากจะลองไปสัมผัสไหมลงไปสัมผัสนั่งแพดู
ฝากเนาะ
อะไรนะ
หนังดูไหม
อยากมากครับตอนนี้เดี๋ยวนี่สัมภาษณ์เสร็จเนี่ยตอนนี้แบบจะบอกว่าตรงเนี้ยนะทุกคนอาจจะเห็นแบบ
เดี๋ยวถอดเลยนะถอดเลย
ตอนเนี้ยผมอาจจะคิดว่าผมอะสบายๆนะจริงๆแล้วอะตอนเนี้ย
เออ
ข้างในแฉะมากเลย
<chuckles>
เดี๋ยวลงน้ำแล้วถอดเลยไหมคะถอดเลยไหมเอ่ย
แฉะ อะไรนะ ถอดเลย
คืนกำไร
อ่า
ถอดกระโดดลงเลยอะไรนะครับ
ให้แฟนคลับเลยเนาะ <chuckles> คืนกำไรให้แฟนคลับเลยเนาะ
<chuckles>
<chuckles>
เตรียมชุดว่ายน้ำมาไหม
เออ
เออ
เอ่ย
อะไรนะครับ
เตรียมชุดว่ายน้ำทันไหมคะเนี่ย
ไม่จำเป็นแล้วครับตอนนี้
เออ
ถ้าตอนนี้ถอดได้ถอดแล้วกระโดดลงเลยครับตอนนี้
อ๋อยังไงฝากเนาะฝากงานนี้หน่อย
อ่ะฝากงานดีๆ ฝากงานดีๆแบบนี้อีกทีหนึ่ง
ครับผมก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับ Pool Party นะครับหรือว่า Cinema ของ
ฟูซีนีมา
ทาง SF นะครับผมก็เป็นงานที่ ถือว่าเป็นที่แรกที่เดียวที่จัดงานดูหนังในริมในสระนะครับก็อยากให้ทุกคนได้มารับประสบการณ์ดีๆแบบนี้ครับผม
อ่า อ่าจุงคะตอนนี้มีซีรีส์ถึงสองเรื่องเลยเนาะ
ครับผม ครับ
ติดๆเลยเนาะ
ก็ตอน อะไรนะครับ
ซีรีส์สองเรื่องติดๆกันเลย
ซีรีส์สองเรื่องติดเลย
อ๋อใช่ครับตอนนี้มีซีรีส์2เรื่องครับเรื่องแรกคือแล้วแต่ดาวครับผม on air ทุกวันศุกร์ 20:30 นทาง GMM25 ครับผมก็วันนี้ก็จะได้ดูกันแล้ววันนี้ก็วันศุกร์วัน on air เหมือนกันครับอีกประมาณ1ชั่วโมงก็2ชั่วโมงก็จะได้รับชมกันแล้ว
อืม
EP 3ครับผม
อย่างเมื่อวานก็เพิ่ง on air ตอนแรกเหมือนกัน
อ๋อ
มาเฟีย
อ๋ออันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Mafia The Series ครับหรือว่าปืนกลและคนเพี้ยนครับก็ on air ทุกวันพฤหัสนะครับ5ทุ่มตรงทาง GMM25 เหมือนกันครับผม
พอ
ก็เป็นเรื่องแบบเป็นค่อนข้างเป็นซีรีส์คนละแนวเลยครับระหว่าง2เรื่องนี้ก็คือแบบเป็นซีรีส์แอกชัน comedy ครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันครับ
พอ on สองเรื่องพร้อมกันแต่ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างอ่ะ
รู้สึก
มันจุง5 วันเลยไหม6 วันเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมปรับอารมณ์ตัวเองไม่ทันเหมือนกันครับเพราะว่าคือมัน
อ่า วันนี้เป็นคนนี้วันนี้เป็นคนนี้อย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าตัวละครทั้ง2ตัวครับมันค่อนข้างแตกต่างกันมากๆครับเวลาเราดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเอ๊ะวันนี้เราเป็นเราวันนี้เราเป็นบีมวันนี้เราเป็นคาบคลื่นอะไรอย่างงี้ครับก็เป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนแบบได้เขาเรียกว่าอะไรอะได้ลองดูรับชมดูครับผม
แล้วอย่างมาเฟียเนี่ยก็คือถ่ายมาตั้งนานแล้วแล้วเราเพิ่งมาดูเนี่ยเราแบบรู้สึกเปลี่ยนแปลง
แล้ว
อืม
ตัวเองยังไงไหม
เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยครับเพราะว่าโอ้โฮจะบอกว่า ซีรีส์มาเฟียครับถ่ายมาตั้งแต่ผมอายุ19ครับตอนนี้ผมอายุ21แล้วก็คือได้เข้า GMMTV อะไรอย่างงี้ครับก็คือ แบบผ่านมานานมากแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าโล่งใจครับแบบรู้สึกแบบเฮ้ยผลงานที่เราถ่ายทำมาประมาณตลอด1ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รออีกครึ่งปีแบบเพื่อการแบบดีล ว่าแบบจะลงที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบได้ on air แล้วก็รู้สึกโล่งใจแล้วก็ดีใจครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันจริงๆครับ
อ่ะแล้วอย่างแล้วแต่ดาว
ครับ
feedback ดีมากขึ้นเทรนด์ตลอดยังไงบ้าง
ครับแล้วแต่ดาวจริงๆก็คือแบบ เอาตรงๆคือผมดีใจมากๆครับกับ feedback ทั้ง EP 1ทั้ง EP 2ครับก็คือ episode แรกก็คือ feedback
อืม
feedback ดีมากที่ว่าก็คือขึ้น
คู่จิ้น
Trend อันดับ1ประเทศไทยแล้วก็อันดับ4โลกด้วยครับก็คือเหมือนพวกผมก็ติดตกใจมากเพราะว่าคือตอนแรกไม่คิดว่าจะมีคนสนใจเราขนาดนี้มาก่อนเพราะว่าแบบเราก็คาดไม่ถึงเหมือนกันครับผมก็ดีใจครับผม
แต่กระแสคู่จิ้นก็แรงนะคะจุงดังจุงดัง
เออพอ on ไปแป๊บเดียวกระแสคู่จิ้นก็มาแล้วเออ
จริงเหรอครับ ก็
จุงดังจุงดัง
ส่วนกระแสคู่จิ้นก็ พวกผมมันก็อยู่ด้วยกันมานานครับแบบอยู่ด้วยกันมานานทำงานด้วยกันมานานก็สนิทมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็พวกผมก็คุยกันว่าแบบดีใจที่แบบเรา ตั้งแต่วันนั้นที่แบบช่วงแรกๆที่แบบยังไม่มีใครรู้ว่าเราคู่กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันจะมีแบบแฟนคลับทำ edit มาให้อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนแล้วก็ดังก็จะแบบเอาชอบมาให้ผมดูว่าเฮ้ยเฮ้ยจุงจุงจุงดูนี่ดูนี่ดิมีคนแบบทำคลิปวิดีโอมาให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบน้องเขาก็ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเหมือนก็เอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนี้แบบก็มีคนสนใจพวกเรามากขึ้นก็ ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ มา support พวกเรานะครับ
แล้ววันก่อนใส่เสื้อคู่
ครับ
ที่ไปดู หนังของพี่ณนนท์ของณนนท์ใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อคู่นี่
เหรอ
ซื้อหรือเปล่าอ๋อ
เออเขาจับได้ว่าเป็นภาพแบบเหมือนเสื้อคู่หรือเปล่า
อ๋อ ชุด
ขาวดำคนหนึงใส่ขาวดำเสื้อโค้ท
อ๋อเสื้อโค้ทอ๋ออ๋อมีเราก็คุยกันก่อนครับว่าแบบเราจะแต่งตัวกันยังไงก็แบบสรุปได้ว่าก็แต่งตัวเป็นแบบ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน ใช่จะได้แบบ เดินมาก็จะได้ดูเป็น
เป็นคู่กันเนาะ
ดูเป็นคู่กัน
มาถึงข่าวดี MV
ครับ
MV แล้วแต่ดาว
MV ได้จ้ะ
1 ล้านวิวแล้ว
ใช่ครับก็ตกใจมากๆตอนแรกที่
เป็นไงบ้าง
ปล่อยเพลงออกมาอะไรอย่างเงี้ยผมในหัวผมก็แบบคิดไว้ว่าแบบ เออ แบบสัก100,000คนมาดูเราก็น่าจะแบบโอเคสำหรับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แบบนี่แบบปล่อยเพลงมาแบบประมาณ 2อาทิตย์ครับตอนนี้ก็แบบทะลุล้านวิวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากขอบคุณแบบทุกคนที่แบบเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาฟังกันนะครับก็ตอนนี้ก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรอะ ลง IG Story กันได้แล้วครับก็รอมานานมากสุดท้ายวันนี้ก็เหมือนแบบเขาแบบสามารถลง
อ่า
IG Story กันได้แล้วก็ เข้าไปเล่นกันได้ครับผมเข้าไปฟังแล้วก็โหลดได้
รู้สึกดีใจไหมอะแบบว่าตั้งล้านหนึ่งแล้วอะมันจะฉลองอะไรไหมคะ
ฉลองอะไรไหมครับก็วันนี้ก็ฉลองด้วยการดู แล้วแต่ดาว EP 3แล้วกันนะครับผมจริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่เข้ามาฟังแล้วก็รับชมครับ
พี่ขอย้อนกลับไปเรื่องกระแสจิ้นอีกทีหนึ่งตอนนี้แบบว่ามีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
เออถ้าเกิดเขาสร้างบ้านให้อะไรเงี้ยเป็นมีด้อมให้อะไรเงี้ยความรู้สึกเราจะ
สร้างบ้านเลยเหรอ
เออมีด้อมเป็นด้อมของตัวเองตอนนี้มีด้อมของตัวเองยัง
มีด้อมแล้วครับตอนนี้ก็จริงๆก็เหมือน
มีด้อมแล้ว
Official แบบเหมือนเอาประกาศเป็น Official เป็นทางการแล้วก็ชื่อด้อมว่า
อืม อ่า
จุงดุงจังครับผม
นุ่งจัง
จัง
ใช่แต่แบบถ้าแบบสำหรับคนที่แบบไม่รู้ว่าดุงจังคืออะไรก็คือชื่อด้อมนะครับ
อา
ไม่ใช่ผมชื่อดุงไม่ใช่ดังชื่อจังนะครับ
อา อา
เอาเป็นผวนเป็น
ใช่
มายังไงดุงจังเนี่ย
คำผวน
ก็คือจากชื่อพวกเราสองคนครับ
เป็นคำผวนกันใช่ไหม
สองคนเออ
ใช่ก็คือจุงดังดังจุงดุ
จุง
จุงจัง
งจังก็คือแบบมันจะมีความแบบ มีความ
ดูน่ารัก
ดูแบบมันดูตัวเล็กตัวน้อยดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือน
อา ดังด้วยเนาะ
ดูเป็นชื่อที่มงคลด้วยเพราะว่าดังจุงอะไรอย่างเงี้ย
เออ พอ พอผวนฉับแล้วมันก็จะเป็
อ่า
ใช่ครับ
นเออ ตอนชื่อนี้ใครเป็นคนเลือกใครเป็นช่วยกันคิดช่วย brainstorm มาเป็นชื่อนี้
ชื่อนี้จริงก็คิดกันทั้งคู่ก็คิดมาสักพักแล้วครับแต่แบบมันเหมือนจริงๆก็ไม่ได้คิดนานมากแบบเหมือนแบบพอผวนชื่อกันแล้วมัน
อะฮะ อะฮะ
ออกมาแล้วก็ดูน่ารักแล้วก็ลงตัวดีครับใช่
อืม
เราสองคนช่วยกันคิดเหรอคะเราสองคนช่วยกันคิด
ใช่ ใช่ครับชื่อดุงจังเป็นคนผมกับดังเป็นคนคิดครับ
อืม
ใช่
แล้วพอมีแฟนคลับเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วเราสองคนจะดูแลกันยังไงกับแฟนคลับนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย
ดูแล
คุณบ้าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อดูแลแฟนคลับ
อืม
ก็ ผมคิดว่าแบบแฟนคลับดูแลเรามากกว่านะเพราะว่าแบบเหมือน
เออเขามาคอย support เราเนาะ
เขาเป็นคนที่เข้ามาแล้วก็แบบมา support เราครับผมแบบไม่น่าจะเป็นแบบในช่องทางไหนแบบทั้ง
อา
Social Media หรือว่าแบบ เจอกันหน้างานอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเป็นคน support เราก็ยังไงก็ฝากขอบคุณทุกคนครับ
พอมีแฟนคลับเข้ามา support เยอะๆในการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์จะต้องยากขึ้นไหมลำบากขึ้นไหมในความรู้สึกเรา
ซัป ไม่นะครับ support ก็ต้องง่ายขึ้นสิใช่ไหมพอแบบมีคนมาแบบมาสนับสนุนเรามาแบบมาให้กำลังใจเราอย่างงี้ครับทุกอย่างแบบเวลาการทำงานเราก็จะมีกำลังใจในการทำงานครับแล้ว
<chuckles>
ของซีรีส์
ก็ดีใจครับที่มีคนมา support มีคนมาสนใจพวกเราสองคนครับ
อืม นอกจากผลงานที่กำลัง on อยู่ตอนนี้แล้ว2เรื่องแล้วตอนนี้จะมีผลงานอะไรต่ออีกไหมจุง
ณตอนนี้ใช่ไหมครับ
ณตอนนี้มีงานถ่ายซีรีส์หรือทำอะไรอยู่บ้างไหม
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้ก็มีเราตอนนี้กำลังก็ซีรีส์กำลัง on air อยู่ครับ ก็อยากจริงๆก็ตอนนี้ก็อยากให้โฟกัสกับเรื่องแล้วแต่ดาวเลยครับผมก็
อืม
ตอนนี้วันนี้ก็ episode 3ครับก็ฝากดูด้วยครับ
อันนี้เราได้เข้าแบบว่าส่องแฮชแท็กบ้างไหมคะที่เขาแบบว่าเล่นแท็กกัน
ส่องแฮชแท็กตลอดครับตลอดถือว่าตลอดจริงๆติดแท็กไม่ติดแท็กผมเห็นหมดเลยครับจริงๆนะครับเป็นคนที่ ค่อนข้างส่องเก่งมากครับ
ชงเก่งมาก
จริง
ไม่รอดพ้นสายตาแน่นอน
ส่องเก่งครับ ไม่ต้อง mention ชื่อผมผมก็เห็นเลยครับ
เออ
จริงๆนะ
นั่งเฝ้าเลยเหรอ
อะไรนะครับ
นั่งเฝ้าเลยเหรอ
อะไรนะครับ
นั่งเฝ้าเลยเหรอ
ไม่ถือว่านั่งเฝ้าแต่มันแบบเหมือน
ก็เข้าไปดู feedback
เข้าไปดูมากกว่าเข้าไปดูว่าแบบทุกคนคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่ามีอะไรที่เราต้อง
เออ อา
ต้องปรับปรุงไหมในเรื่องของ
อา
ในเรื่องของการทั้งวางการวางตัวแล้วก็ทั้งเรื่องของการแสดง
อา อา
แล้วได้เคยแบบว่านั่งดูด้วยกันกับทางดังหรือยังคะ
ดูด้วยกันตลอดเลยครับดูด้วยกันตลอดก็
อ่า
episode 1 episode 2ก็ดูบ้านเขา
อา
ก็วันนี้ก็ตอนแรกวันนี้ก็คิดอยู่ว่าแบบจะให้แบบลองแยกกันบ้างอะไรอย่างงี้ครับแต่ก็
อาจจะไม่ได้แยกแล้ว
อาจจะไม่ได้แยกแล้วก็ตอนนี้เขาก็แบบเหมือนแบบกำลังเดินทางมาอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้เขาไปซ้อมเต้นมาก็เลยแบบวันนี้ก็ กำลังเดินทางมาครับผม
เอ๊ะจะมีแบบเซอร์ไพรส์กิจกรรมอะไรของเราทั้งคู่หรือเปล่า
อะไรนะครับ
ด้วยความที่บอกพอมีแฟนคลับขึ้นเยอะๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะจะมีกิจกรรมเซอร์ไพรส์อะไรสำหรับเราสองคนให้แฟนๆหรือเปล่า
ครับ ครับก็มีกิจกรรมเซอร์ไพรส์อะไรแฟนๆไหมก็ ตอนนี้ณตอนนี้นะครับก็ต้องมี plan อยู่บ้างนะครับก็จริงๆก็ถือว่าเป็นอันนี้แล้วกันครับก็แบบอยากให้ทุกคนถือว่าเป็น ไม่ secret แต่ให้ทุกคนได้รอกันก่อนดีกว่าครับก็
อ่า งั้นเดี๋ยวฝากถึงดังหน่อยไหมเขายังเดินทางมาไม่ถึง
ดังเหรอครับ ฝากถึงดังเหรอตอนนี้ก็เหงามากนะรีบมารีบมาเร็วๆหน่อยก็ได้นะ ครับ
อ่าโอเค
โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ น้องนั่งกำลังเดินเข้ามา
5 นาทีนะคะ
5 นาทีเหรอ
เผื่อพี่ๆอยากสัมหรือว่าจะแค่ถ่ายรูปก็ได้นะคะแล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยค่ะ
ไม่สัมแล้ว
เนาะงั้นถ่ายรูปเนาะ
ถ่ายรูป
ใช่ค่ะ งั้นขออนุญาต
แล้วอยู่